สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ เช้า สายบ้างแล้วล่ะ มาจิบกาแฟ จิบกาแฟแลสวนบวบ กำลังขึ้นเครืองามค่ะพี่น้อง วันนี้ พาชมสวนบวบค่ะ บวบยาวกำลังได้ที่ขึ้นสูงเลย ยอดเขาสูงมาก ช่วง เช้าเช้ายาย ก็จะมาเอา เขาเรียกว่าเถาของบวบพันขึ้น ร้าน บางยอดนะคะ มันจะลงมา บางยอดลงมาเราก็ต้องเอาขึ้นให้มันตาม ที่เราทำร้านไว้ให้มัน แล้วมันก็จะงามค่ะ ให้ไปเองก็คงไม่สวย บางยอดก็กองลงมาพื้น จิบกาแฟแลสวนบวบ นะคะ มีสองที่ที่หนึ่ง อยู่ทางร่ม ทางใต้ต้นไม้หลังบ้าน ตรงนี้ รับแดดเต็มๆนะคะตอนเช้านี่ จิบกาแฟแลสวนบวบ บางยอดขึ้นสูง เราต้องเอามันลงให้งามๆ บางยอดก็ขึ้น เราก็ต้องเอาลงไป มีบางต้นที่มีลูกแล้วนะคะ พี่น้องลูกเล็กๆ เดี๋ยวพาไปดู นับดูแล้วมี 3-4 ลูกแล้ว ลูกบวบออกลูกเล็กๆแล้ว นึกว่ามันจะไม่ออกง่ายขนาดนี้ สงสัยมันอากาศร้อนมันก็เลยออกลูกง่าย ครั้งนี้เป็นค้างเก่าค่ะ ค้างบวบ ดิฉันเอาสายไฟ ทำทนทานมากเนี่ย เข้าปีที่3แล้ว สีเขียวๆนะคะ มันเป็นสายไฟเข้าหน้าบ้าน สายไฟกลม เอามาดัดแปลงเป็นค้างบวบ เปลี่ยนเสาแต่ว่า สายยังดีอยู่ เอามาดูนะคะ ยอดกำลังขึ้น โครงของเสามันไม่สูง จริงๆแล้วบวบมันสูงมาก ยอดเขากำลังขึ้น ช่วงสายๆวันนี้มาดูสวนบวบ ยอดเขา ใหญ่มากค่ะพี่น้องเขากำลัง ขึ้นแข่งกับยอดสวรส เช้าวันนี้ดูสวนบวบกันนะคะ นี่ไงคะ เอาไปเลียนแบบได้เด้อดิฉันสายไฟเหลือ สายกลม ก็จะได้ใช้ประโยชน์อีกแล้วนี่ยอดบวบกำลังดูดีมันอยากไปสูงอยู่แต่ดิฉันก็จะให้มันลงมาต่ำๆนี่แหละ ลูกมันจะยาวแค่ไหนก็คอยดูเพราะว่าค้างนี้ก็สูงอยู่ เกือบ2 เมตรอยู่ นำเสนอนะคะสายไฟ <laughs> สายไฟมาทำค้างบวบ อันนี้คงจะเป็นลูกแรกค่ะ บวบออกลูกลูกแรก ลูกนี้แน่ๆเลย ดิฉัน เห็นมา 3-4 ลูกแล้ว นี่คือค้างบวบนี่ยอดหนึ่ง แต่ละยอดมันไม่ขึ้นเท่ากันนะคะพี่น้องแต่ละยอดมันจะบางยอดขึ้นก่อน บางยอดก็ตามไปติดๆ ก็คงจะเหมือนคนนะพี่น้องบางคนก็สูงบางคนก็เตี้ย นะคะเอาแน่เอานอนไม่ได้หรอก เหมือนนิ้วมือเรานี่แหละบางนิ้วก็ยาวบางนิ้วก็สั้น สวนนี้อยู่ในแดดค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูสวนอีกสวนหนึ่งในร่ม ปลูกพร้อมกัน คอยดูนะคะ นี่คือสวนหนึ่งค่ะสวนในร่มตรงนี้ร่มต้นกระบก มีอีก2ต้นที่กำลังไต่ขึ้นต้นกระบก แก้วกาแฟก็ยังไม่หมดเลย กินต่อ เมื่อกี้เป็นสวนข้างล่างอันนี้สวนข้างบนค่ะ จิบกาแฟแลสวนบวบนะคะพี่น้อง ยอดงามมากเลยยอดกำลังขึ้น มีแต่ยอดใหญ่ๆ แล้วก็สวนนี้ก็มีลูกอีกแล้ว2แสดงว่ามันคงจะไม่ถึงข้างบนหรอมั้งหรือไงไม่รู้ ต้องรอดูตอนต่อไป แต่ตอนนี้จะพาดูยอดบวบ กำลังไต่ขึ้น บางต้นก็เล็กๆบางต้นก็ยาว เหมือนต้นนี้ ตอนเช้าๆนี่มานั่งดู เย็นสบายดี ใต้ต้นบวบ ใต้ต้นกระบก แต่ก็มีต้นบวบอยู่บางต้นก็ ใบเหลืองๆบางต้นก็ใบเขียวช้ำดี ก็ได้บทเรียนมาจาก ปลูกฟักในกระสอบตอนนั้นน่ะ ที่ดิฉันน่ะเด็ดใบเขาใบเลี้ยงใบใหญ่ๆทีนี้บวบไม่เด็ดแล้ว มันคงจะงามอยู่ในอนาคตก็คงจะมีลูกห้อยตรงเตงลงมาในความคิดนะคะ มันกำลังขึ้นมันกำลังจะขึ้น เดี๋ยวจะพาดูทีละต้น นี่ไงคะนี่ไงคะ ยอดงามงามยอดกำลังไต่ขึ้นไป พูดไต่ไต่เหมือนกับอะไรนะมีขามันไม่มีขาค่ะมีหนวด ตื่นเต้นเพราะว่า ยอดเขาสวย นะมีมดแดงด้วย มดแดงก็มาเกาะมาเกี่ยว ค่ะต้นนี้นึกว่าจะตาย มันก็ไต่เหมือนกันดิฉันก็ทำค้างให้มัน ยาวเลยจะสูงแล้ว ไหนล่ะลูกมันอยู่ไหนมีลูกหนึ่งค่ะพี่น้อง กับลูกเล็กๆลมก็พัด ยอดก็อ่อนละทวย กำลังจะไต่ขึ้นต้นกระบก มันคงจะขึ้นยาวอยู่ต้นนี้เพราะว่ายอดสวยมาก แล้วก็มีลูกเล็กๆเต็มเลย สูงอยู่ ไปแล้ว2 เมตรกว่าแล้ว นี่ยอดนี้ก็ยิ่งแล้วใหญ่นี่มันมาทำไมทางนี้ล่ะ มันอ้อมมาทางนี้ทำไมก็ต้องจับ จับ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 ให้มันไปทางโน้นลมมันก็พัดมาทางนี้ทำไงดีต้องหาเชือก ยอดนี้หาเชือกให้มันก่อน ก็แค่นี้ค่ะง่ายๆพี่น้อง เอาเครือไม้มาผูกใส่ ไม้ไผ่ที่ขึ้นไปต้นกระบก แล้วก็ เอายอดของเขานะมาพันนิดนึงแล้วมันก็จะมาเองทั้งที่ลมมากค่ะตรงนี้ลมมากเลย ทำเบาๆเดี๋ยวยอดมันหักง่ายค่ะมีลูกเล็กๆติดเต็มเลย วิธีนำทาง พอยอดนี้ไปยอดนี้ก็คงจะตามติดๆ ขึ้นต้นไม้ต้นนี้มันจะถึงไหนก็ไม่รู้ให้ขึ้นไปก่อนนะคะ งามเลยวันนี้ ยอด ของบวบยาว ต้นกลางๆของร้าน ก็ พี่ใหญ่ขึ้นก่อนแล้วก็อันสอง แล้วก็อันเล็กกำลัง ตามขึ้นไปติดๆค้างนี้สวย สวยมากเลยใน กล้วย ในป่ากล้วยแห้งๆหรอก เพราะว่าหน้าแล้งต้นกล้วยแห้งมาก มีกล้วยถอกแรงพร้อมพี่น้อง3เครือพุ่นนะ โอ้ย มันจังไดมันก็แรงแท้ กล้วยถอกแรงก็มี เห็นบ่พี่น้อง ผู้เฒ่าว่ากล้วยถอกแรงมันสิหวานหน่วยบ่ใหญ่ก็สิเบิ่งต่อไปแล้วเนาะ แต่มื้อนี้เอายอดบวบก่อน คุณนายที่ฉันสานเสือกไว้เทิงๆ หวังว่าให้เพิ่นหอยอดต้นเต้นมาให้ซ้ำใดอนาคตต้องดูก่อนตอนต่อไปค่ะ มีอีกเครือหนึ่งที่มันไม่ยอมขึ้นจะไปทำให้มันอีกอยู่ นะคะ เครือนี้ ไม่ใช่เครือกล้วยนะคะ เครือ เถา ของบวบ มันห้อยตองแตงลงมา มันไม่ขึ้นตามเครือใหญ่ ไม่ขึ้นตามเครือใหญ่ เราก็ค่อยๆจับเบาๆ เดี๋ยวมันหัก ขึ้นไป ขึ้นไปหาพี่ใหญ่อยู่ข้างบน มันลมมากค่ะพี่น้อง ตอนนั้นเอาขึ้นแล้วมันก็ยังลงมาอีก ลมพัดลงมาค่ะ ต้องทำเบาๆ พี่ใหญ่อ้วนมากเลยข้างบน อ้วนเลย กำลังจะขึ้นไปหาเชือก ที่สานเป็นตะข่ายไว้ ทีนี้ เท่านี้ ตอนแรกมันโอนเอ็นลงมาดิฉันก็เอาขึ้นไปให้มันใหม่ จับบวบขึ้นร้าน คลิปนี้คลิปจับบวบขึ้นร้าน ตอนสายๆ จิบกาแฟแลบวบ จับบวบขึ้นร้าน กันลม นะคะ จับจับบ่ายๆอยู่กับของปลูกแหละพี่น้อง หามาเจออีกลูกหนึ่ง มันคือสิเป็นหน่วยไว้แท้ หน่วยน้อยๆนี่ บวบหน่วยน้อยๆเป็นหน่วย เมื่อวานหา เจออยู่ 4 ลูก วันนี้มองอีกที หาไม่เจออีกแล้วมันบังใบมัน บังใบ นี่ค่ะ บังใบ ไหนล่ะ บวบบังใบ <laughs> เป็นลูกแล้วค่ะ บทสรุปตอนนี้นะคะ ชมสวนบวบ เอาเถา เครือบวบขึ้นร้าน สรุปอย่างนี้เลย จิบกาแฟแลสวนบวบ เอาเถาบวบขึ้นร้าน เพราะว่าบางเถามันก็ลง บางเถาก็ขึ้น แต่ละต้นมันก็จะมีทั้งยอดสูงยอดเตี้ย ทั้งหมดมี4ต้น บางกระสอบก็มี3มันก็ชิงกันขึ้นไปสูง ก็มี บางเถาก็มีลูกแล้ว อยู่ทางนู้น ก็แสดงว่า มันสมบูรณ์เต็มที่แล้ว มันก็พร้อมที่จะมีลูก อีกไม่นานจะมีดอกเหลืองเต็มเลยค่ะพี่น้อง ดิฉันคิดว่าต้องมีดอกเหลืองเต็มเลย ก็ไม่มีอะไรค่ะ สรุปไว้ว่า อัปเดต ความคืบหน้าปลูกบวบ มา ระยะหนึ่ง จากที่ปลูกมาถึงตอนนี้ก็เดือนหนึ่งแล้วค่ะ เดือนหนึ่งแล้วได้ขนาดนี้ เดือนกับอีก20วัน ขนาดนี้ค่ะ ก็พอใจแล้วค่ะ ถ้าถึง ไปถึงยอด ถ้าเขามีลูกโดเดแล้วก็จะเอามาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ ขอขอบคุณกำลังใจที่ติดตาม ครูยายนะคะ ขอบคุณค่ะ